ยอดวันเผด็จแจ้งเหตุท้าชกด้านลุงศักดิ์ขอมอบตัวไม่สู้ จากกรณีอดีตนักมวยไทยแชมป์ราชดำเนินและลุมพินี ยอดวันเผด็จสุวรรณวิจิตรประกาศท้าชกกับลุงศักดิ์นายวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผลผู้ซัดหมัดใส่นายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยระหว่างเข้าร้องเรียนให้ตรวจสอบโนตอุดมแต้พานิชกรณีพูดล้อเลียนหรือว่าพาดพิงรัฐบาลในทอล์กโชว์เดี่ยวไมโครโฟน 13 ล่าสุดค่ะยอดวันเผด็จเผยทาง Facebook ถึงเหตุผลที่ประกาศท้าชกดังกล่าวโดยระบุบางช่วงบางตอนว่ามีคอมเมนต์จาก2ฝ่ายคือฝ่ายเห็นด้วยและฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยผมขอชี้แจงดังนี้นะครับ 1. ผมคิดว่าลุงศักดิ์เป็นนักมวยเก่าแล้วเอาวิชามวยไปเที่ยวรังแกผู้ที่ไม่มีทางสู้ซึ่งไม่ใช่วิสัยของลูกผู้ชายอกสามศอกเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบแล้วก็เกลียดวิธีการนี้มากๆและต้องการจะทราบว่าเขาเนี่ยเป็นอดีตนักมวยไทยจริงๆหรือเปล่า 2. ผมต่อต้านการกระทำของลุงศักดิ์เป็นการกระทำเหมือนคนในประเทศด้อยพัฒนาของประเทศบ้านป่าเมืองเถื่อนเมื่อไม่ชอบไม่พอใจใครก็เข้าไปทำร้ายเขาเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของเยาวชนสังคมและประเทศชาติ 3. ผมกับศรีสุวรรณไม่ใช่พรรคพวกผมก็เกลียดเขาเหมือนกันเพราะว่าหมั่นไส้แกหลายเรื่องแต่จะไปทำร้ายเขาก็ไม่ได้เพราะว่าบ้านเมืองเนี่ยมีกฎหมายผมก็ไม่ใช่อันธพาล 4. บางคนบอกว่าผมไปท้าคนแก่ชกจริงๆแล้วผมอายุมากกว่าลุงศักดิ์เสียอีกนะครับด้านลุงศักดิ์ค่ะวันนี้ 21 ตุลาคมได้เดินทางมาพร้อมกับทนายความเข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.อ่าวนางหลังถูกตำรวจออกหมายจับในคดีหมิ่นประมาทนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ซึ่งด้านลุงศักดิ์ก็ได้กล่าวก่อนเข้าพบตำรวจว่าวันนี้ตั้งใจเดินทางมาสู้คดีตนเป็นคนที่ทำอะไรเปิดเผยผมไม่มีการหลบซ่อนไม่ใช่คนขี้ขลาดส่วนเรื่องคดีตนไม่หนักใจเลยเพราะเราทุกคนเป็นคนไทยคนเห็นต่างก็เป็นคนไทยคุณศรีสุวรรณเป็นนักร้องดังเกินไปตอนตบทำร้ายยอมรับว่าผิดแต่ที่ทำไปเหมือนผู้ใหญ่เตือนสติว่าทำอะไรให้มีคุณธรรมจริยธรรมบ้างระหว่างตนกับศรีสุวรรณไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายผิดตนอยากให้มาจับมือกันแล้วจัดชกมวยหาเงินรายได้เอาเงินไปช่วยเหลือคนทุกข์คนยากคนจนจัดไฟดีกว่าส่วนอดีตนักมวยที่มาท้าตนนั้นตนไม่สนใจขอยกมือไหว้แล้วก็ไม่กล้าสู้จากนั้นลุงศักดิ์ก็ได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อรอให้การและเตรียมหลักทรัพย์มายื่นประกันตัวโดยคดีดังกล่าวค่ะต้องใช้หลักทรัพย์ประกันตัวประมาณ 30,000 บาทค่ะ